คืออะไรแข่งกันทำเหรอ
อืม แต่ว่ามันให้นั่งได้ด้วยนี่คืออะไรอะ
แค่หมุนไหมเหรอเก้าอี้
อ๋อไม่ใช่ แข่งเราแข่งกับใครวะชาน
ไม่รู้อะ
นี่คือพวกเราช่วยกันนี่จะแข่งกับใครวะ
โอเค โดนไหม
ไม่ถึงอ่ะโยนไม่ถึง
เออย้อยดีกว่าเก่งมาก อุ้ย เจอได้ไง
ลากออกมา
เก่งจัง อีกอันเดียวอะ
เลยอืม
นี่ไงเจอแล้ว
อ้าวทำไมเป็น Koikirin complete อ่ะ
ไม่รู้
โกงกันชัด
เอานะเอานะ อะไรเอ่ย เอาย้ายที่วางได้ เอาไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ปิดอะเดี๋ยวต้องปิดนะ หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่อันนี้หรอกต้องอันอย่างนี้ ต้องหาที่มันเป็นเส้นเชื่อมมา
ๆมันใช่ไปไหนอ่ะ
เนี่ยเอาหายไปไหนแล้วจุดหลุด
ไม่ใช่ชาเมื่อกี้ถูกแล้วแล้วของเอ๊ะ ใช่ไหม
ไม่อันนี้ต้องอยู่ฝั่งนั้นไม่ใช่ฝั่งนี้เว้ย
โอเคโอเคโอเค เอ้ย
อย่างนี้ อยู่ตรงนี้แน่นอน นี่ นี่หรือเปล่าใช่
ไม่จิ้มไม่โดน
ก็อันนี้หรือเปล่าใช่
Start walking แปลว่าอะไร
อะไรอะ All player have to step on the same pressure plate to see if the price is correct ไปต่อ
ก็ไม่ collect ไงแล้วไงต่อฉันก็กลับมาสิ
ไปไหนอะมาแล้ว
นั่นดิแล้วเริ่มใหม่ยังไงอะคุณพี่
อ๋อ นั่นเหรอนั้นก็ได้อะ
เออ
ไม่รู้อะ
ก็ใช้ใจ
ไม่ใช่ดิ ในใจว่างั้นอะ ไปอีกแล้ว
มันเป็นที่ทานเดาพลาดหรือเปล่า
เย้ อะไรอะ
ทำไมมันเป็น Koikirin
ปุ่ม
นี้ตลอดเลยอะทานมือไวจังอะ
เมื่อกี้ก็เอจินนะ
อ้าวเหรอ มันจะขึ้นชื่อของกันและกันเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าห้องเมื่อกี้ก็เป็นเอจินนะ
เราเห็นเป็นชื่อฉัน
ไม่ห้องที่ห้
เราต้องวาง
องแบบห้อง ติดอะ สตาร์ทแม่งเลยนี่เนี่ย
อ้าว นี่ไงถูกแล้ว
ไม่กล้าเก้าอี้ไม่ถูกเก้าอี้ต้องเป็นนั้น
นี่ไง
ไปไม่ได้จินต้องหลบให้เราออกไม่ได้
นี่ไงขอหมุนก่อนดิโซฟานี่มันก็หลบไม่ได้แล้วก็โต๊ะออกไง
ถ้าโซฟาหลบอะ
ออกได้ไหม
ไปไงเนี่ย เลื่อนไปนี่ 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 พ้นไหม พ้น
มันก็พ้นแหละแต่มันจะกลับด้านอะ
หมุนในนั้นเอา
นั่งโซฟาแบบกลับด้านได้เหรอ
หมุนในนั้นเอาไง
มันติดอะดิ
ซื้อตัวนี้เหรอ เริ่มตัวนี้เลยอ่ะ อะไรกินเก่งมากไปลากเข้าไปเลย เอ
ไปยัง
อ่ะโก้
เย้
ถ้าอย่างเงี้ยก็ขึ้นของขึ้นว่าเอจิน นั่นนะ
อ๋อ
คืออะไร
มันให้วางให้ตรงไงชาน
อ๋อ ไม่ตรงเหรอ
ย่อ
หมุนได้
ไม่ตรง
หมุนแม่งเลย
ไม่ตรงชาน
ให้มันตรงอ่ะก็หมุนใส่เข้าไปเหมือนเดิมทุกที
มันแปลว่าอะไรวะ
แต่ว่านี้ใช้ไม่ได้หรือเปล่าใช้ได้แค่บางอันเลย
นี่ไงอันที่สามเนี่ยถูกนี่อันบนสุดตอนเนี้ยถูก เนี่ยอันนี้ก็ถูกบนสุดสองอันตอนนี้ถูก เอออันนี้ก็ถูกแล้ว
อันล่างสุดไม่ถูก
แล้วสุดท้ายข้าง ล่างสุด
เมื่อกี้แหละนั่นแหละ
เย้
เย้
เฮ้ยอะไร ก็โดนได้นี่เลเซอร์
ต้องบล็อกหรือเปล่า
เราต้องบล็อกอะไรแบบบล็อกทำไมนะ
ไม่รู้ทาง บล็อกแล้วไงต่อ
นั่นไงบล็อกแล้วไงต่อ
ไม่รู้แต่ว่ามันชื่อ stop laser นะต้อง stop ทุกอันหรือเปล่า
ก็เนี่ยกำลังพยายามอยู่
ไม่ stop อ่ะ
เหลืออันเดียวเมื่อกี้ความจริง ใช่มันเคยเหลืออันเดียวตอนนี้เหลือสามอันซะแล้ว <laughs> ความจริงอันเนี้ยวางแล้ววางทั้งคู่ได้นะ stop ทั้งคู่ได้อันนี้
นี่เหรอ อ่ะ ด้านเนี้ย
เบี้ยวนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เหลือกันนึงอยู่ดี
อ่ะตรงยัง ขยับนิดนึงชาน ขยับอันกลางอันล่างนิดนึง อันนึงนะ อ่ะวางได้ปะ
เย
เย่
้ เก่งมาก Slice your way หมุนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือหมุนให้มันกลายเป็นทางออกวะ
ใช่
อ๋อมันหมุนได้ทีละอัน
อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นไม่ต้องหมุนแล้วชัน
เฮ้ยแล้วมัน ไปแล้วลากไปแล้วใช่
อ๋อมันหมุนพร้อมกัน มาละ ไม่อันเนี้ยแปลว่าอันเนี้ยต้องหมุนให้มาตรงกันแล้วที่เหลือให้หมุนให้ตรงสองอันนี้
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าได้ไหม ไปแล้ว ยูวินเย้
เอ มาเราถึงแพ้นะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ
มันขึ้นว่าจีนแพ้เหรอ
ไม่รู้
มันขึ้นว่าจีนแพ้อะของเรามันขึ้นว่ายูวินอะ
เออ เออมันขึ้นว่าเรามันไม่ขึ้นว่าเราชนะ ไม่เป็นไร มันก็คือ